เพราะสิ่งที่มองไม่เห็นใช่ว่าจะไม่มีอยู่ และสิ่งที่ไม่อาจสัมผัสได้ ใช่ว่าเราจะไม่รู้สึกถึงมัน เรื่องเล่าในวันนี้เป็นเรื่องราวประสบการณ์ชีวิต จากบันทึกไดอารี่ของสาวพยาบาลคนหนึ่ง ชื่อคุณก้อย คุณก้อยอายุยังไม่ถึงวัยกลางคนดี แต่กลับมีเรื่องราวเร้นลับมากมายที่ผ่านเข้ามาในชีวิตเธอ อาจจะด้วยเพราะเธอทำงานเกี่ยวกับความเป็นความตาย เลยทำให้เรื่องราวแบบนี้มันถาโถมเข้ามาหาเธอ จนมันกลายเป็นความรู้สึกชินชาไปในที่สุด ไดอารี่เล่มนี้ของคุณก้อย ได้รับอนุญาตจากพ่อและแม่ของคุณก้อย เพื่อนำมาเผยแพร่เป็นวิทยาทาน ถ้าคุณผู้ฟังพร้อมแล้ว ไปติดตามรับชมรับฟังได้เลยครับ คุณก้อยประกอบอาชีพเป็นพยาบาลมาประมาณ สิบสอง ปีแล้ว แต่เรื่องราวเริ่มต้น มันต้องย้อนไปเมื่อตอนคุณก้อยเรียนอยู่ชั้นม.ปลาย ที่บ้านของคุณก้อย เป็นครอบครัวใหญ่ เป็นคนพื้นเพดั้งเดิมในอำเภอหนึ่งของจังหวัดอยุธยา ความที่เป็นคนพื้นที่ดั้งเดิม จึงทำให้ครอบครัวพอมีที่ทางอยู่บ้างจำนวนหนึ่ง แบ่งเป็นที่นาให้เช่าบ้าง แบ่งขายให้นายทุนทำโกดังเก็บสินค้าบ้าง เพราะเป็นอำเภอทางผ่านไปภาคเหนือและภาคอีสาน เรียกได้ว่าครอบครัวของคุณก้อยมีฐานะระดับหนึ่ง ไม่ได้ขัดสนอะไร แต่ที่คุณก้อยต้องมาเลือกอาชีพเป็นพยาบาล มันมีที่มาที่ไป เพราะช่วงที่เรียนม.ปลาย คุณย่าของคุณก้อยเกิดล้มป่วยเป็นอัมพาต แขนขาอ่อนแรง ปากเบี้ยว พูดไม่ชัด ต้องนอนติดเตียง คุณย่าชื่อย่าน้อย ย่าน้อยมีลูกหลายคน แต่พ่อของคุณก้อยเป็นลูกคนสุดท้อง ครอบครัวของคุณก้อยจึงได้อาศัยอยู่ที่บ้านย่า และมีหน้าที่ดูแลย่าน้อยไปด้วย คุณก้อยได้อยู่กับย่าน้อยมาตั้งแต่เด็กๆ ย่าน้อยเองก็เลี้ยงคุณก้อยมาตั้งแต่เกิดเช่นกัน จนกลายเป็นความผูกพันอย่างแนบแน่นระหว่างย่าหลานในที่สุด พอย่าน้อยล้มป่วยลง คุณก้อยจึงมีหน้าที่ดูแลย่า คอยพูดคุย ป้อนข้าวป้อนน้ำ ไปจนถึงอาบน้ำเช็ดตัวให้ย่าน้อยเป็นประจำทุกๆวัน ก่อนหน้านี้ลุงต้น ซึ่งเป็นลูกชายคนโตของย่า เคยจ้างพยาบาลส่วนตัวมาดูแลย่าน้อยแล้ว แต่จ้างได้ไม่ถึงเดือน ก็เหมือนจะไม่ค่อยโอเค เพราะรู้สึกว่าย่าน้อยไม่ค่อยมีความสุข ข้าวปลาไม่ค่อยกิน ไม่ค่อยให้ความร่วมมือในการรักษาหรือทำกายภาพเท่าไหร่ แต่พอเปลี่ยนเป็นคนในบ้านมาทำให้ โดยเฉพาะคุณก้อย ย่าน้อยก็ดูให้ความร่วมมือ กินข้าวเก่ง และดูมีความสุขมากๆ ไม่เศร้าเหมือนตอนจ้างพยาบาลมาดูแล นี่เองที่เป็นแรงบันดาลใจสำคัญให้คุณก้อยเลือกเรียนต่อสาขาพยาบาล เพื่อเป้าหมายว่า เมื่อเรียนจบแล้ว จะกลับมาดูแลย่าน้อยที่บ้าน จะใช้ความรู้ที่เรียนมาดูแลย่าน้อย ให้อยู่กับลูกหลานให้นานที่สุด แต่ชีวิตจริงมันยิ่งกว่าละคร พอคุณก้อยต้องเข้าไปเรียนที่กรุงเทพก็ต้องไปอยู่หอ ทำให้คุณก้อยต้องห่างจากย่าน้อย ทางบ้านก็จึงจำเป็นต้องจ้างพยาบาลมาดูแลย่าน้อยในที่สุด คุณก้อยจะมีเวลากลับมาหาย่าน้อย แค่วันหยุดเสาร์อาทิตย์เท่านั้น แต่ถ้าช่วงไหนเรียนหนัก หรือมีงานอื่นๆ อาทิตย์นั้นก็จะไม่ได้กลับอยุธยา คุณก้อยเล่าไว้ในไดอารี่ว่า ไม่รู้มันเป็นความรู้สึกทางใจ หรือมันเรียกว่าอะไร เพราะพี่พยาบาลที่จ้างมาดูแลย่าน้อย ก็ดูแลอย่างดี พูดจาดี อัธยาศัยดี ไม่เคยดุ ไม่เคยว่าย่าน้อยเลย ลูกน้องที่บ้านที่พ่อคุณก้อยให้เป็นลูกมือพี่พยาบาลก็เป็นพยานได้ ว่าพี่พยาบาลเขาดูแลดีมาก แต่ย่าน้อยก็ดูไม่ค่อยมีความสุข ไม่ให้ความร่วมมือ ยกเว้นเวลาวันเสาร์อาทิตย์ที่คุณก้อยกลับมาบ้าน ย่าน้อยก็จะกลับเป็นคนละคน แววตาดูออกได้เลยว่าคิดถึงคุณก้อยมาก และมันเป็นการแสดงถึงความรักอันมากมายที่ย่าน้อยมีต่อคุณก้อย เพราะคุณก้อยเป็นหลานคนสุดท้อง และเป็นคนที่ย่าน้อยเลี้ยงเองมากับมือตั้งแต่แรกเกิด อาการของย่าน้อยที่ไม่ค่อยให้ความร่วมมือกับพี่พยาบาล มันเริ่มบานปลาย ย่าน้อยเริ่มเกิดแผลกดทับที่แผ่นหลัง ต้องเข้าออกโรงพยาบาลเป็นว่าเล่น จนคุณก้อยต้องลาเรียนมาเฝ้าย่าน้อยที่โรงพยาบาลนานเป็นเดือน แต่ทุกอย่างมันก็สายไปเสียแล้ว แผลกดทับของย่าน้อยมันเริ่มติดเชื้อ ลามไปติดเชื้อในกระแสเลือด จนย่าน้อยจากไปในที่สุด ด้วยวัย แปดสิบ ปีพอดี คุณก้อยรู้สึกเสียใจมาก เพราะย่าน้อยเป็นคนเดียวที่รู้ใจคุณก้อยมากที่สุด เวลาพ่อหรือแม่คุณก้อยดุด่า ก็มีย่าน้อยคนเดียวในบ้านที่คอยโอ๋ คุณก้อยใช้เวลาทำใจคิดถึงย่าน้อยอยู่นานหลายเดือน จนกระทบการเรียนอยู่บ้าง แต่ก็ประคับประคองความรู้สึกตัวเองให้มันผ่านไปให้ได้ พอตั้งสติได้ คุณก้อยเลยตั้งเป้าหมายส่วนตัวว่า จะตั้งใจเรียนพยาบาลให้จบ จบแล้วจะทุ่มเททำงานดูแลผู้ป่วยเต็มที่ เพื่อให้การดูแลผู้ป่วย จะได้ส่งผลบุญไปถึงย่าน้อย ตอบแทนที่ย่าน้อยเลี้ยงและดูแลคุณก้อยมา ทั้งๆที่พ่อและแม่ของคุณก้อย เคยพูดเปรยๆไว้แล้วว่า เรียนจบพยาบาลแล้วก็ไม่เป็นไร พ่อกับแม่อยากให้กลับมาช่วยดูกิจการที่บ้านดีกว่า แต่คุณก้อยก็ปฏิเสธอย่างแข็งขัน อยากจะขอทำงานพยาบาลตามที่เรียนมาดูก่อน ถ้าไม่ไหวหรือไม่ก้าวหน้า ค่อยกลับมาทำงานที่บ้านก็ยังทัน ที่สุดแล้ว พอคุณก้อยเรียนจบพยาบาลออกมา คุณก้อยได้เริ่มทำงานในแผนกฉุกเฉินของโรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่กรุงเทพ ทำงานในแผนกฉุกเฉินมันก็สนุกดี มีอะไรให้ตื่นเต้นตลอดเวลา มีผู้ป่วยหลากหลายรูปแบบเข้ามา ตั้งแต่แค่ปวดหัวเล็กน้อย ไปจนถึงอุบัติเหตุรถชน แขนขาดห้อยลุ่งลิ่งเข้ามาก็มี แต่มันก็ยังไม่ใช่เป้าหมายที่แท้จริงที่คุณก้อยอยากทำ อย่างที่ได้เล่าไป คุณก้อยตั้งเป้าหมายว่า อยากจะดูแลผู้ป่วยสูงอายุ โดยเฉพาะผู้ป่วยที่ติดเตียง เพื่อให้เขาเหล่านั้นได้อยู่กับลูกหลานให้นานที่สุด คุณตาคุณยายเหล่านั้น อาจเป็นกำลังใจสำคัญของครอบครัว อาจเป็นเสาหลักที่ขาดไม่ได้ของครอบครัวครอบครัวหนึ่งอยู่ เหมือนที่ย่าน้อย เป็นทุกสิ่งทุกอย่างของคุณก้อย พอๆกับพ่อและแม่เลย ระหว่างที่ทำงานในแผนกฉุกเฉิน คุณก้อยปลีกเวลาไปอบรมเพิ่มเติม ในหลักสูตรเกี่ยวกับการดูแลผู้สูงอายุและผู้ป่วยระยะสุดท้าย ที่วิทยาลัยพยาบาลแห่งหนึ่ง เวลาผ่านไปราวหนึ่งปี คุณก้อยถูไถเรียนจนจบหลักสูตรดังกล่าว จึงตัดสินใจลาออกจากโรงพยาบาลเดิม แต่ตอนที่พ่อกับแม่ รู้ว่าคุณก้อยตัดสินใจจะลาออก พ่อกับแม่ก็รีบโทรมาหา และขอร้องให้คุณก้อยกลับมาช่วยงานที่บ้านอีกครั้ง โดยที่ยังไม่รู้ว่า คุณก้อยแอบไปเรียนหลักสูตรดูแลผู้สูงอายุมาแล้ว คุณก้อยจึงบ่ายเบี่ยงอีกครั้ง บอกว่าขอเวลาอีกสองปี เพราะยังสนุกกับการเป็นพยาบาลอยู่ ถ้ารู้ตัวเองว่าเหนื่อยเมื่อไหร่ จะรีบกลับบ้านทันที คุณก้อยไปสมัครงานที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง โรงพยาบาลแห่งนี้เปิดศูนย์รับเลี้ยงผู้สูงอายุที่ต้องได้รับการดูแลจากหมออย่างใกล้ชิด ไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุที่อายุมากๆ มีตั้งแต่อายุ แปดสิบ กว่าๆ ไปจนถึงเกือบร้อยปีก็มี หรือถ้าอายุน้อยกว่านั้น ก็มักจะเป็นผู้สูงอายุที่มีโรคประจำตัวรุมเร้า และเป็นเรื้อรัง ไปจนถึงผู้สูงอายุที่ป่วยเป็นอัมพาตนอนติดเตียง ที่โรงพยาบาลแห่งนี้ก็มีบริการรับดูแล โดยลูกหลานที่นำผู้สูงอายุเหล่านี้มาฝากเลี้ยง ส่วนใหญ่จะเป็นคนที่ค่อนข้างมีฐานะพอสมควร มีฐานะแม้กระทั่งว่า สามารถจ้างพยาบาลส่วนตัวไปดูแลที่บ้านได้ แต่ก็เลือกที่จะฝากเลี้ยงที่โรงพยาบาล เพราะอย่างน้อยก็รู้สึกอุ่นใจกว่า ใกล้มือหมอมากกว่า มีเครื่องมือเครื่องไม้ในการช่วยชีวิตที่ครบครันกว่า เผื่อเกิดอะไรฉุกเฉินขึ้น ทำให้คุณก้อยเอง ก็นึกเสียใจอยู่ลึกๆส่วนตัว เมื่อได้เห็นบริการของที่นี่ ว่าทำไมตัวเองไม่เคยรับรู้มาก่อน ว่ามีที่แบบนี้ด้วย ถ้าย่าน้อยมาอยู่ดูแลในโรงพยาบาลยาวๆแบบนี้ ย่าน้อยก็คงจะอยู่กับก้อยไปได้อีกนานแน่ๆ เพราะตอนคุณก้อยเข้าไปแรกๆ และได้รู้ประวัติของคนไข้แต่ละเตียง บางคนมีโรคประจำตัวเยอะกว่าย่าน้อยอีก แต่โรงพยาบาลก็สามารถดูแล ให้ผู้สูงอายุเหล่านั้นอยู่มาได้อย่างยาวนาน บางคนอยู่ดูแลที่นี่มามากกว่า แปด ปีแล้ว ยังดูร่าเริงแจ่มใสอยู่เลย การทำงานที่นี่ของคุณก้อย ทำให้คุณก้อยเองรู้สึกได้รับการเยียวยาจิตใจตัวเองไปด้วย มันเป็นความรู้สึกที่คอยเติมเต็มตอนที่ย่าน้อยยังมีชีวิตอยู่ ที่คุณก้อยมีเหตุจำเป็นต้องมาเรียนที่กรุงเทพ และไม่ได้ดูแลย่าน้อยอย่างที่คุณก้อยต้องการ ความรู้สึกในใจคุณก้อย มันอิ่มเอมอย่างบอกไม่ถูก แต่มันก็เป็นเพียงชั่วครู่เท่านั้น เพราะมีสิ่งหนึ่งที่หลักสูตรไม่ได้สอนไว้ นั่นก็คือเรื่องความตาย ความตายเป็นเรื่องธรรมชาติ เป็นสิ่งที่ทุกคนไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ ไม่มีใครอยู่ยั้งยืนยง เมื่อคุณมาทำงานกับคนที่พร้อมจะตายทุกเมื่อ คุณต้องเตรียมพร้อมกับความรู้สึกนี้ นี่คือคำปลอบโยนจากหัวหน้าที่ปลอบคุณก้อย เมื่อมีผู้สูงอายุท่านหนึ่ง ที่คุณก้อยดูแลได้ไม่นาน ท่านมีอาการทรุดลงจากโรคประจำตัว และจากไปอย่างสงบ จากไปในช่วงที่เป็นเวรของคุณก้อย ที่ต้องดูแลผู้สูงอายุท่านนี้ คุณก้อยสับสน และโทษตัวเองว่าดูแลท่านไม่ดีพอหรือเปล่า จึงทำให้อาการของท่านทรุดลง มันเหมือนเป็นการตอกย้ำความรู้สึกลึกๆ จากกรณีของย่าน้อย พอมาถึงเหตุการณ์นี้ ความรู้สึกของคุณก้อยจึงดิ่งลงไปอีก จากที่เคยคิดว่า มันจะเป็นการช่วยเยียวยาความรู้สึกจากการสูญเสียย่าน้อย มันกลับตอกย้ำ ทีละนิด ทีละนิด เมื่อต้องเห็นผู้สูงอายุที่ตัวเองดูแล คนแล้วคนเล่า ค่อยๆทยอยจากไป ด้วยเหตุผลต่างๆนานา ทั้งๆที่ตัวคุณก้อยเอง ใช้ความรู้ความสามารถที่ได้อบรมมาอย่างเต็มที่ รู้ตัวอีกที เวลาตอนนี้ก็ผ่านไปร่วมสิบปีแล้ว นับจากวันที่คุณก้อย ลาออกจากแผนกฉุกเฉินที่โรงพยาบาลเดิม และมาทำงานที่นี่ สิบปี จะว่าเร็วมันก็เร็ว แต่ถ้ามันตอกย้ำจิตใต้สำนึกของใครบางคนอยู่ มันช่างทรมานและเนิ่นนานเหลือเกิน ในระหว่างที่อ่านบันทึกไดอารี่ของคุณก้อย มันมีเรื่องราวลึกลับระหว่างบรรทัดที่คุณก้อยได้บันทึกไว้อย่างละเอียด คือเหตุการณ์ของผู้ป่วยแต่ละท่านที่อยู่ในวาระสุดท้ายของชีวิต ผู้ป่วยที่กำลังจะหมดลมหายใจ ผู้ป่วยเหล่านั้น มักจะเห็นภาพหลอนก่อนที่จะสิ้นลมหายใจ จากบันทึกของคุณก้อย ในช่วงแรก คุณก้อยก็ไม่ได้เชื่อว่ามันจะเป็นเรื่องลี้ลับอะไร คุณก้อยเข้าใจว่าอาจจะเป็นสภาวะหนึ่งของระบบร่างกายผู้ป่วย ที่เมื่อเจ็บป่วยมากๆ ระบบสั่งการทางสมองอาจจะมีการทำงานผิดปกติ จนเห็นภาพหลอนขึ้นมาได้ แต่เมื่อได้ดูแลผู้ป่วยหลายเคสขึ้น คุณก้อยจึงเริ่มจับใจความได้ ว่ามันไม่ใช่เรื่องปกติ ผู้ป่วยที่คุณก้อยดูแล และมีอาการแย่ลงในช่วงก่อนสิ้นลมหายใจ เกือบทุกรายจะมีอาการแปลกๆ ตัวอย่างที่คุณก้อยได้บันทึกไว้ เช่นเคสแรก เป็นคุณยายท่านหนึ่ง อายุประมาณ เจ็ดสิบห้า ปี มีประวัติเป็นโรคเบาหวาน และโรคความดันเรื้อรังมานานหลายปี เคยผ่าตัดบายพาสหัวใจมาแล้ว พอเส้นเลือดหัวใจอุดตัน เข้ามารับการดูแลในศูนย์รับเลี้ยงผู้สูงอายุที่โรงพยาบาลแห่งนี้มาประมาณ สอง ปี เมื่ออาการของคุณยายท่านนี้เริ่มแย่ลงจากโรคประจำตัว หมอต้องแจ้งญาติว่า สภาพร่างกายของคุณยายท่านนี้อ่อนแอลงมาก เกินกว่าจะยื้อชีวิตต่อไปได้ ทางญาติจึงลงความเห็นว่า อยากปล่อยให้คุณยายไปอย่างไม่ทรมาน ให้ค่อยๆถอดเครื่องช่วยเหลือทางการแพทย์ออกให้หมด และปล่อยให้คุณยายแกอยู่กับลูกหลานจนสิ้นลม ในระยะครึ่งวันก่อนที่คุณยายจะสิ้นลม อาการคุณยายเริ่มทรุดลงเรื่อยๆ คุณยายเริ่มเห็นภาพบางอย่าง คุณยายบอกว่า เห็นเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆมายืนอยู่ที่ปลายเตียง และยิ้มให้ คุณยายยิ้มสดใส มองไปที่ปลายเตียง รอยยิ้มของคุณยายราวกับเป็นเด็กอีกครั้ง คุณยายถามลูกๆที่อยู่รอบเตียงว่า เห็นเด็กคนนั้นหรือเปล่า คนนั้นคือพี่สาวของยายเอง แต่ก็ไม่มีใครเห็น คุณยายยังพูดคุย หัวเราะกับเด็กผู้หญิงที่คุณยายเห็นอยู่นาน แม้ว่าในห้องนั้นจะไม่มีเด็กผู้หญิงเลยก็ตาม มีแต่ลูกๆของคุณยายที่ต่างอายุมากกันแล้ว คุณก้อยเขียนเล่าต่อไปว่า คุณก้อยเองก็ต้องทำหน้าที่ของเธอต่อไป แม้ว่าตอนนั้นจะรู้สึกกลัวมากก็ตาม รายถัดมาเป็นเคสของคุณตาอีกท่านหนึ่งที่อายุเกือบหนึ่งร้อยปี ในบันทึกของคุณก้อย บอกว่าคุณตาท่านนี้ ชื่อคุณตาประมวล คุณตาประมวลมีรอยสักอักขระเต็มตัว แต่รอยสักที่ชัดเจนที่สุดที่ทำให้เจ้าหน้าที่ทุกคนจำคุณตาได้แม่นก็คือ รอยสักเสือเพ่นขนาดเท่าฝ่ามือตรงกลางหน้าอกของคุณตา คุณตาประมวลเป็นคนไข้ที่ค่อนข้างแข็งแรงมาก โรคประจำตัวแทบไม่มี มีเพียงอาการหลงลืมชั่วขณะตามอายุ แต่ก็ไม่ถึงกับเป็นอัลไซเมอร์ ยังใช้ชีวิตปกติได้ แต่ที่ต้องมาอยู่ดูแลที่โรงพยาบาล ก็เพียงเพราะความชรา และเพราะความเป็นห่วงของลูกหลานเท่านั้น คุณตาประมวลมาอยู่โรงพยาบาลแห่งนี้ ตั้งแต่ประมาณสามปีที่แล้ว จนตอนนี้คุณตาอายุเต็ม เก้าสิบเจ็ด ปีแล้ว ด้วยความที่อายุเท่านี้ คุณตาประมวลเริ่มหมดเรี่ยวแรงที่จะเดินเหินไปไหนมาไหน อาการหลงลืมเริ่มค่อยๆเพิ่มความรุนแรงขึ้น เริ่มไม่ค่อยพูดจากับใคร จนมาถึงช่วงประมาณ สามถึงสี่ เดือน ก่อนที่คุณตาจะจากไป คุณตาเริ่มนอนติดเตียง กินข้าวได้น้อยลง ไม่ลุกไปเข้าห้องน้ำ จนหมอต้องสั่งให้ดูแลคุณตาอย่างใกล้ชิด เรื่องราวประหลาดของคุณตาประมวล มันเกิดขึ้นในคืนก่อนที่คุณตาจะเสียชีวิต คืนนั้นเป็นช่วงหน้าฝน ฝนตกหนักมาก มีเสียงฟ้าร้องฟ้าแลบดังอยู่ตลอดทั้งคืน วันนั้นคุณก้อยเองต้องอยู่เวรดึก และเมื่อถึงช่วงที่ต้องเดินตรวจเตียงผู้สูงอายุแต่ละเตียง คุณก้อยก็ต้องตกใจ เพราะคุณตาประมวลหายไปจากเตียง คุณตาประมวลที่นอนติดเตียงมาตลอดสามเดือนหลังมานี้หายไปไหน คุณก้อยรีบเดินหาทั่วห้องพัก เดินหาในห้องน้ำก็ไม่เจอ คุณก้อยไปเรียกน้องพยาบาลอีกคนให้มาช่วยหา ก็ยังหาไม่เจอ สุดท้ายจึงต้องเปิดไฟทั้งชั้น และเรียกเจ้าหน้าที่คนอื่นๆในโรงพยาบาลมาช่วยกันตามหาคุณตาประมวล เจ้าหน้าที่ช่วยกันตามหาอยู่เป็นชั่วโมง จนสุดท้ายก็ต้องใช้วิธีการเปิดดูกล้องวงจรปิด ว่าคุณตาประมวลหายไปไหน จึงได้เห็นภาพที่ทุกคนต่างประหลาดใจ คุณตาประมวลที่นอนติดเตียงมาสามเดือน แกปีนบันไดหนีไฟขึ้นไปบนดาดฟ้า มุมภาพจากกล้องวงจรปิดเห็นตอนแกกำลังปีนขึ้นไปด้วยความทะมัดทะแมง ท่าทางการปีนของคุณตาประมวล มันราวกับว่า คุณตาเป็นคนหนุ่มอายุ สามสิบ ปี ไม่ใช่คุณตาประมวลอายุ เก้าสิบเจ็ด ปี คุณก้อยและเจ้าหน้าที่คนอื่นๆ จึงรีบวิ่งขึ้นไปบนดาดฟ้าของโรงพยาบาล เพราะในใจก็กลัวลึกๆว่า คุณตาประมวลจะคิดสั้น จะกระโดดจากดาดฟ้าของโรงพยาบาลหรือเปล่า แต่เปล่าเลย ภาพที่ทุกคนเห็นเมื่อไปถึงดาดฟ้า กลับทำให้เจ้าหน้าที่ทุกคนตรงนั้นประหลาดใจขึ้นไปอีก ท่ามกลางฝนที่ตกหนัก คุณตาประมวลวัย เก้าสิบเจ็ด ปี แกกำลังนั่งในท่าขัดสมาธิ นั่งนิ่งอยู่กึ่งกลางสัญลักษณ์รูปตัว เอช ที่เอาไว้จอดเฮลิคอปเตอร์บนดาดฟ้า และเหมือนแกกำลังพูดอะไรบางอย่างอยู่ตลอดเวลา ลักษณะการพูดมันดูเป็นจังหวะ เป็นเหมือนการพูดโต้ตอบกันระหว่างคนสองคน คือพอคุณตาประมวลพูดจบ คุณตาจะเงียบสักพัก เหมือนรอฟังใครพูด ตอนนั้นคุณก้อยไม่ได้สนใจในบทสนทนาของคุณตาประมวลเลย ห่วงอย่างเดียว กลัวว่าคุณตาจะเป็นอันตราย จึงได้รีบให้เจ้าหน้าที่ อุ้มคุณตาลงจากดาดฟ้าท่ามกลางสายฝนด้วยความทุลักทุเล คืนนั้น คุณก้อยไม่ได้นอนเลย พอลงมาถึงห้องพักผู้ป่วย คุณก้อยรีบโทรแจ้งญาติและลูกหลานของคุณตาให้มาที่โรงพยาบาล เพื่อให้มาเห็นกับตาของตัวเองถึงอาการของคุณตาประมวล คุณตายังคงนั่งในท่าขัดสมาธิอย่างนั้น นั่งบนเตียงนอนอยู่ทั้งคืน และยังพูดคุยกับบางคนอยู่ตลอดเวลา แม้ลูกหลานคุณตามาถึงแล้ว คุณตาก็ยังไม่หยุดอาการดังกล่าว จนลูกหลานหลายคนร้องไห้ออกมาด้วยความกังวล เวลาผ่านไปจนถึงช่วงเช้ามืด เสียงคุณตาค่อยๆเว้นระยะห่าง จากพูดคุยตลอดเวลา เป็นห้านาทีจึงมีเสียงพูดออกมา ห่างเป็นสิบนาที ครึ่งชั่วโมง หนึ่งชั่วโมง จนสุดท้าย เสียงพูดของคุณตาก็หายไปตลอดกาล คุณตาพับคอก้มหน้า จากไปในท่านั่งขัดสมาธิบนเตียง ท่ามกลางความโศกเศร้า ปนความประหลาดใจของลูกหลาน บันทึกของคุณก้อยเกี่ยวกับเหตุการณ์หลอนก่อนที่ผู้ป่วยระยะสุดท้ายจะสิ้นใจ ยังมีอีกหลายเคสที่น่าสนใจ ส่วนใหญ่อาการช่วงก่อนสิ้นใจของคนไข้ระยะสุดท้าย จะเป็นการเห็นภาพคนที่เคยผูกพัน เช่น พ่อแม่ หรือสามีภรรยาของคนไข้แต่ละราย หรือแม้แต่เหตุการณ์ฝังใจบางอย่างของคนไข้คนนั้นๆ ที่อาจจะเก็บในใจมานาน ก็มีบ้างที่บางคนระบายทุกอย่างออกมาก่อนตาย แต่ในช่วงท้ายๆของบันทึกไดอารี่นี้ คุณก้อยเริ่มบันทึกความรู้สึกของตัวเองปนเข้าไปด้วย เช่น คุณก้อยเริ่มบ่นหาย่าน้อย บ่นคิดถึงย่าน้อย ในแทบจะทุกช่วงปิดท้ายของบันทึกแต่ละวัน บางวันในบันทึก คุณก้อยเริ่มจินตนาการว่า ถ้าช่วงก่อนตาย เราสามารถเห็นคนที่เรารักได้จริง ก้อยสามารถเห็นย่าน้อยได้ไหม ถ้าก้อยตาย พ่อกับแม่ของคุณก้อยได้บอกกับเราไว้ก่อนยื่นไดอารี่เล่มนี้ให้เราว่า ถ้าพ่อกับแม่สังเกตอาการของคุณก้อยได้ก่อน ทุกอย่างมันคงไม่สายไปอย่างนี้ เพราะคุณก้อยเริ่มมีอาการแปลกๆในช่วงสองปีให้หลัง เริ่มโพสต์แปลกๆใน เฟซบุ๊ก เริ่มแชร์ข้อความเศร้าๆใน เฟซบุ๊ก เวลาช่วงเทศกาล มีการรวมญาติที่อยุธยา คุณก้อยก็ไม่กลับ เริ่มไม่ได้โทรหาพ่อแม่ จนเริ่มไม่ค่อยมีความสุขกับการทำงาน เริ่มขาดงาน ขาดงานหลายวัน จนทางโรงพยาบาลต้องตามหา พอตามหาไม่เจอ โรงพยาบาลก็ต้องโทรหาญาติ พ่อกับแม่ของคุณก้อยจึงต้องมาตามที่คอนโด สภาพของคุณก้อยที่พ่อกับแม่มาเจอ คือเหมือนคนหมดอาลัยตายอยาก นอนเฉยๆอยู่บนเตียง ร่างกายซูบผอม ไม่อยากทำอะไร ไม่อยากเจอหน้าใคร จนพ่อกับแม่ต้องพาคุณก้อยไปรักษา ในช่วงแรก คุณก้อยขอพักงานหนึ่งเดือนเพื่อรักษาตัว แต่ผ่านไปหนึ่งเดือนก็แล้ว สามเดือนก็แล้ว อาการยังไม่ดีขึ้น จนหกเดือน โรงพยาบาลต้นสังกัด จึงส่งจดหมายลาออกมาให้คุณก้อยเซ็น อย่างน้อยก็เพื่อรักษาประวัติการทำงานให้ดูดี ให้ยังเป็นเสมือนว่าคุณก้อยได้ลาออกเอง ไม่ได้ขาดงานจนโดนไล่ออก เป้าหมายก็เพื่อให้คุณก้อยได้ไปรักษาอาการที่ป่วยให้หายขาด พ่อกับแม่ของคุณก้อยเล่าด้วยสีหน้าปนทุกข์ว่า ในช่วงท้ายๆ คุณก้อยคิดหาวิธีที่จะทำให้ตัวเองจบชีวิตหลากหลายรูปแบบมาก ตอนนั้นก็ยังไม่ได้เอะใจ ว่าทำไมคุณก้อยต้องคิดวิธีที่มันทรมานมากๆด้วย มารู้ได้อีกที ก็พอได้อ่านไดอารี่ของคุณก้อยนี่แหละ ว่าการจบชีวิตอย่างช้าๆ ค่อยๆจากไป เพียงเพราะคุณก้อยอยากทดลองกับตัวเอง ว่าจะได้เจอกับคนที่รักที่ผูกพันจริงหรือเปล่า โดยพ่อกับแม่ไม่รู้ว่าคุณก้อยมีความผูกพันกับย่าน้อยคนเดียว หรือกับคนอื่นๆด้วยหรือเปล่า เช่น คนไข้ที่คุณก้อยเคยดูแล หรือแม้แต่อาจจะเคยมีแฟนที่คุณก้อยรักมาก แล้วจากไปหรือเปล่า คุณก้อยเลยผูกใจกับการที่จะเห็นภาพคนรักก่อนจะจากไปขนาดนี้ วิธีการจบชีวิตอย่างช้าๆ ที่พ่อกับแม่คุณก้อยได้เล่าให้เราฟัง มันเป็นเรื่องที่เราเห็นว่าไม่เหมาะสมมากๆที่จะมาเล่าในที่นี้ เพราะเราไม่รู้ว่ามันจะทำให้คุณก้อยทรมานมากขนาดไหน ที่คุณก้อยพยายามทำมันซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนในที่สุดคุณก้อยก็จากไปในวัยเพียง สามสิบสี่ ปี บทสรุปจากเรื่องนี้มีหลายประเด็น ประเด็นแรกคือเรื่องความรักความผูกพันที่มีให้กันระหว่างครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ลูก ปู่ย่าตายาย สามีภรรยา หรือแม้แต่กระทั่งเพื่อนร่วมงาน ความผูกพันนั้นมันยิ่งใหญ่มาก มันเป็นหนึ่งในสิ่งที่พิสูจน์ความเป็นมนุษย์ ว่าเรายังเป็นมนุษย์ที่มีเลือดเนื้อมีจิตใจ มีความรู้สึกรักให้กันและกันเสมอ อีกประเด็นหนึ่งคือเรื่องสภาพจิตใจ เมื่อมีรักแล้วก็ต้องมีจาก ต้องพร้อมและเตรียมตัวกับความสูญเสีย เพราะมันเป็นสิ่งธรรมดามากๆที่เกิดขึ้นกับทุกคนบนโลก แม้เวลาจะเป็นเครื่องช่วยเยียวยา แต่การสร้างเกราะป้องกัน ให้รับมือกับเรื่องราวเหล่านี้อย่างแข็งแรงต่างหาก ที่จะช่วยให้มันผ่านไปอย่างราบรื่น และประเด็นสุดท้าย คือเรื่องภาพหลอนก่อนตาย แม้มันจะยังไม่มีข้อพิสูจน์ ว่าทุกคนบนโลกจะเห็นภาพเก่าๆในอดีต ก่อนที่จะสิ้นลมหายใจ เรื่องเล่าในวันนี้ก็จะเป็นบทเรียนว่า เราไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ใดๆ ขอแค่เราช่วยกันสร้างสังคมให้น่าอยู่ ให้ทุกๆคนที่อยู่รอบตัวเรา ทุกๆคนที่เรารู้จักหรือไม่รู้จัก ได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน เราก็ไม่จำเป็นต้องถวิลหา ภาพแห่งความสุขที่สุดที่เราเคยมี ก่อนที่เราจะสิ้นลม เพราะสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขที่สุด มันอยู่ที่ตัวเราแต่ละคนกำลังทำมันอยู่ ในทุกๆวันที่เรายังมีชีวิตอยู่ต่างหาก เพราะสิ่งที่มองไม่เห็น ใช่ว่าจะไม่มีอยู่ และสิ่งที่ไม่อาจสัมผัสได้ ใช่ว่าเราจะไม่รู้สึกถึงมัน